ราคาตาแตก ส่องราคากระเป๋าแบรนด์หรู คุณแม่ลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นไอดอลที่มีแฟนคลับติดตามทั่วโลก สำหรับลิซ่าและลิสามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK วัย ยี่สิบหก ปี เธอฮอตและโด่งดังเป็นพลุแตก เพราะทั้งสวยทั้งเก่งครบเครื่อง เป็นทั้งแรปเปอร์นักร้อง และนักเต้นค่ะสำหรับลิซ่านั้น เธอเป็น global brand ambassador ของซีลีน ซึ่งทางด้านคุณแม่จิตทิพย์ อีกบุคคลสำคัญที่ support ลูกสาวมาเสมอ จึงไม่พลาดที่จะสนับสนุนต่อเนื่อง ด้วยการสะพายกระเป๋าแบรนด์ซีลีน ในขณะที่เดินเที่ยวเล่นกับลิซ่า ซึ่งกระเป๋าทำจากผ้าแคนวาสสีขาวลายโมโนแกรม สัญลักษณ์ของแบรนด์ซีลีน หุ้มขอบหนังลูกวัวสีน้ำตาล มีช่องสัมภาระข้างในขนาด สิบหกคูณหกคูณห้า นิ้ว มีสายสะพาย ส่วนราคานั้นคือ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท บอกเลยว่าราคาไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ตาแตกมากแม่ ทำเอาหลายคนตะลึงไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ